ในการใช้งบประมาณนั้นเพื่อให้การใช้เงินที่มาจากภาษีอากรของประชาชนเกิดประโยชน์สูงสุดเกิดประสิทธิภาพสูงสุดทั้งในเรื่องของการเยียวยาประชาชนการดูแลบุคลากรที่ทำงานด้านสาธารณสุขและการดูแลภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการต้องปิดกิจการจากวิกฤตโควิดพรรคเพื่อไทยจึงมีความเห็นในการใช้งบประมาณทั้ง หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทดังนี้ค่ะในข้อแรกเราเห็นว่ารัฐบาลควรจะเร่งใช้เงินจำนวนนี้ในการดูแลพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนและเมื่อลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือตามมาตรการเยียวยารายละ ห้าพัน บาทเป็นจำนวน สาม เดือนอย่างรอบคอบและจะต้องดูแลให้ครอบคลุมทั่วถึงและเป็นธรรมค่ะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือพี่น้องเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนซ้ำเติมจากเรื่องโควิดก็คือเรื่องภัยแล้งซึ่งเราควรที่จะมีมาตรการในการดูแลข้อเสนอของพรรคเพื่อไทยคือการดูแลเป็นรายครัวเรือนสำหรับเกษตรกรครัวเรือนละ สามหมื่นห้าพัน บาทตลอดระยะเวลาสามเดือนข้างหน้า ต่อมาค่ะรัฐบาลต้องจัดสรรงบประมาณอย่างเพียงพอและทั่วถึงนะคะเพื่อจัดหาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะและการสาธารณสุขเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดและให้เพียงพอต่อการรักษาผู้เจ็บป่วยรวมทั้งสำคัญที่สุดค่ะต้องป้องกันประชาชนและบุคลากรทางด้านสาธารณสุขไม่ให้เป็นผู้ติดโรคเสียเองโดยไม่ปล่อยให้เกิดการขาดแคลนอุปกรณ์หรือปล่อยให้มีการกักตุนการโกงราคาดังเช่นที่เกิดขึ้นในตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมานี้ และรัฐบาลควรใช้งบประมาณในการแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะด้วยการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ธุรกิจต่างๆเช่นภาคการท่องเที่ยวและการบริการโดยการสนับสนุนสินเชื่อหรือยกเว้นภาษีการนำเข้าเพื่อลงทุนเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำให้เกิดความมั่นใจได้ว่าธุรกิจนั้นจะปลอดภัยจากเชื้อไวรัสเช่นเครื่องฟอกอากาศเครื่องฆ่าเชื้อไวรัสเป็นต้น รวมทั้ง ควรที่จะจัดการอบรมบุคลากรที่อยู่ในอุตสาหกรรมบริการ ให้มีมาตรฐานความปลอดภัยด้านสาธารณสุข เพื่อให้ประเทศไทยที่มีทั้งสถานที่และบริการที่ปลอดจากเชื้อไวรัสซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยว ทำให้นักลงทุนกล้าที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยในอนาคตเพราะเชื่อมั่นว่ารัฐบาลไทยและธุรกิจไทยจะสามารถดูแลความปลอดภัยของเขาให้ปลอดจากเชื้อโควิดได้ สำหรับมาตรการการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ถือเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ ที่รัฐบาลจะต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนอยู่แล้วว่า วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเหล่านี้ในประเทศไทยมีมากกว่าร้อยละเก้าสิบที่ไม่ใช่นิติบุคคล ดังนั้นมาตรการที่รัฐออกมาจะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ในกลุ่มนี้ได้ เพราะส่วนใหญ่จะไม่ได้อยู่ในระบบการกู้ยืมเงินผ่านธนาคารในระบบปกติ ดังนั้นรัฐบาลจึงควรมีมาตรการช่วยเหลือและแนวทางการฟื้นฟูที่แตกต่างจากกรณีปกติ เช่น ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่มีรายได้มากกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทขึ้นไป เราควรจะมีมาตรการที่ช่วยเหลือเขา โดยเน้นไปทางด้านภาษี ความสะดวก หรือสิทธิพิเศษในการส่งออกหรือนำเข้า รวมทั้งมาตรการด้านการตลาดที่เราควรช่วยเหลือเขาส่วน เอส เอ็ม อี ที่มีรายได้ระหว่าง หนึ่งแสน ถึง สิบ ล้านบาทต่อปี ควรเน้นไปที่เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้เข้าถึงง่ายได้จริง และควรจะช่วยในเรื่องของการตลาดเป็นเรื่องสำคัญ ส่วนการเยียวยาหรือฟื้นฟู เอส เอ็ม อี ในระดับภูมิภาคนั้น พรรคเพื่อไทยเห็นว่าควรจะมอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งจะมีข้อมูลของ เอส เอ็ม อี ในแต่ละหน่วยงานในจังหวัดอยู่แล้วเพื่อที่จะพิจารณาในการช่วยเหลือสนับสนุนโดยใช้งบของจังหวัด ยี่สิบ ล้านบาทไปพางก่อน เพื่อให้ เอส เอ็ม อี ในกลุ่มจังหวัดนั้นยืนอยู่ได้